สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจินดาขอมาชวนเพื่อนๆทำบวดเผือก เมนูขนมหวานน้ำกะทิไว้กินกันนะคะ ใครจะทำกินที่บ้านหรือจะนำไปทำขายก็ได้เลยนะคะ สูตรนี้เผือกไม่เละและน้ำกะทิอร่อยมาก วิธีทำก็ไม่ยุ่งยาก มาลงมือทำกันเลยนะคะ สูตรนี้ใช้เผือกหอมน้ำหนัก หนึ่งพัน กรัม ขาดเหลือบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ นำเผือกมาปอกเปลือกทิ้งค่ะ เราจะเอาเฉพาะเนื้อของเผือกสีขาวข้างในนะคะ เลือกเผือกหอมมาทำบวดเผือก ต้องเลือกเผือกแก่จัด ผิวตึง เนื้อแน่น มีกลิ่นหอม วิธีดูคือดูที่ก้านเผือกค่ะ ถ้าโคนก้านเผือกมีสีชมพูเรื่อๆก็เป็นเผือกหอม ตอนซื้อก็ให้ใช้มือลองบีบดูนะคะว่าเนื้อแน่นหรือเปล่า มีแผลขรุขระหรือเนื้อยุ่ยหรือเปล่า ถ้าเนื้อยุ่ยไม่แน่นหรือมีแผลขรุขระก็ไม่ต้องซื้อนะคะ เพราะตอนนำมาทำขนมเนื้อจะเละ หรือเนื้อเป็นไตแข็งกินไม่ได้ บางครั้งอาจจะขมไปเลยก็ได้ค่ะ หรือเผือกอาจจะเสียนำมาทำขนมไม่ได้ ต้องทิ้งขาดทุนนะคะ นี่ค่ะเผือกหอมตรงโคนก้านเผือกจะมีสีชมพูเรื่อๆแบบนี้นะคะ ปอกเผือกเสร็จแล้วให้ตรวจดูอีกครั้ง ถ้าตรงไหนมีรอยขรุขระหรือว่าเผือกเสียก็ให้เฉือนทิ้งค่ะ จากนั้นครูผ่าเผือกออกเป็นสองซีกนะคะ เพื่อสะดวกตอนนำไปนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เผือกหอมพันธุ์ที่มีกลิ่นหอมเนื้อหวานอร่อย เนื้อเผือกจะมีสีน้ำตาลอมชมพูเรื่อๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนำเผือกไปล้างให้สะอาดนะคะ ขั้นตอนการล้างเผือกให้ระวังด้วยค่ะ บางคนอาจจะแพ้ยางเผือกทำให้คันมือได้ค่ะ ใครไม่มั่นใจแนะนำให้ใส่ถุงมือป้องกันไว้ดีกว่านะคะ ล้างเผือกสะอาดแล้วนำมานึ่งเลยค่ะ นำน้ำมาใส่กระทะเพื่อนึ่งเผือก วางตะแกรงลงไปค่ะ จากนั้นเปิดไฟใช้ไฟกลางในการนึ่งเผือกนะคะ พอน้ำเริ่มร้อนนำเผือกลงนึ่งได้เลยค่ะ ปิดฝานึ่งไว้ประมาณ สิบ นาที ใครจะนึ่งมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้ ขึ้นอยู่กับขนาดของเผือก และไฟที่ใช้ในการนึ่งค่ะ ครบ สิบ นาทีเปิดดูเผือกที่นึ่งไว้ ใช้ไม้ปลายแหลมจิ้มดู ถ้าจิ้มลงแบบนี้ก็ใช้ได้ค่ะ ไม่ต้องให้สุกเยอะ เพราะเดี๋ยวเราต้องนำเผือกไปบวดอีกครั้งค่ะ นำเผือกมาพักไว้ให้เย็น รอจนเผือกเย็นก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หั่นขนาดตามที่เราชอบเลยนะคะ หั่นเผือกเสร็จแล้วนำไปบวดกันเลยค่ะ นำหม้อมาตั้งไฟเปิดไฟกลาง ใส่น้ำสะอาดลงไป สองร้อย กรัม ใส่น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อย กรัม น้ำตาลทราย หกสิบ กรัม ใส่น้ำตาลสองชนิดผสมกันเพื่อให้มีความหวานกลมกล่อมไม่หวานแหลมเกินไปค่ะ ใส่เกลือครึ่งช้อนชาเพื่อไปตัดความหวานของน้ำตาล ทำให้รสชาติของขนมกลมกล่อมค่ะ นำใบเตยหกใบมามัดแล้วใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความหอมให้กับขนมของเราค่ะ ใช้ทัพพีคนเพื่อให้น้ำตาลทรายและเกลือละลายค่ะ เคี่ยวให้น้ำเดือดรอจนน้ำตาลมะพร้าวและน้ำตาลทรายละลายหมด ใส่กะทิลงไป แปดร้อย กรัม คนให้กะทิและน้ำเชื่อมเข้าผสมกัน ใส่เผือกที่หั่นเตรียมไว้ลงไปค่ะ ใช้ทัพพีคนเบาๆเพื่อให้เผือกโดนน้ำกะทิทั่วถึงกัน ไม่ต้องคนเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเผือกของเราอาจจะเละค่ะ พอกะทิเริ่มเดือดที่ขอบหม้อแบบนี้ก็ตักใบเตยทิ้งเลยค่ะ ใช้ช้อนคนเบาๆอีกครั้ง เพื่อให้เผือกได้รับความร้อนทั่วถึงกัน จากนั้นปิดไฟได้เลยค่ะ อืม กลิ่นหอมน่ากินมากๆเลยค่ะ บวดเผือกเสร็จแล้วนำมาพักไว้รอให้อุ่นๆ เพื่อตักเสิร์ฟค่ะ พอเผือกลดความร้อนลงก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก่อนเสิร์ฟมาดูเนื้อเผือกกันอีกครั้งค่ะ นี่ค่ะเนื้อเผือกไม่เละ น่าทานมากๆเลยค่ะ ตักเผือกใส่ถ้วยเตรียมชิมกันเลยค่ะ หอมเผือกมากๆเลย ตักขึ้นมาดูนะคะ นี่ค่ะ เนื้อเผือกสวยงามไม่เละ น่ากินมากๆเลยค่ะ ชิมเลยนะคะ อืม เนื้อเผือกสุกนุ่มฉ่ำกำลังดี ไม่เละหรือแข็งจนเกินไป น้ำกะทิหอมหวานมันเค็มนิดๆ กลมกล่อมอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองนำไปทำดูนะคะ สูตรนี้ทำไม่ยากแต่อร่อยมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องครัวยายดา เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูจินดาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ